พอเรามาภาวนาในการที่ ไม่ต้องคิด เรื่องการพูดไม่ต้องไป ครุ่นคิดว่าเอ๊ะเขาพูดยังไงทำไมเขาคิดยังไงหรือเปล่าอะไรแหละ โอ้ความคิดของเราในแต่ละวันที่มันวกวนอยู่กับคำพูดของเราคำพูดของเขานี่มันเยอะมาก นั้นเมื่อเรามาภาวนาอย่างนี้วางไว้ นี่ก็มีส่วนที่จะทำให้จิตใจเราสงบได้ง่ายขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเลย นั่นก็ค่อยเข้าใจว่า ถ้าเรามีกฎระเบียบอย่างเช่นเรื่องการไม่พูด ถ้าเราคิดแบบหนึ่ง เรียกว่าอโยนิโสมนสิการบางทีรู้สึกถูกบีบบังคับจากภายนอก พอเราคิดอย่างนี้ว่าถูกบีบบังคับก็เครียด แต่ไม่ใช่เครียดเพราะสิ่งแวดล้อมเพราะเปรียบกับการแปลความหมายของสิ่งแวดล้อมมากกว่า มันเป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดของเราเอง แต่เมื่อเราเห็นประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้น ผลในการฝึกจิตในการรู้ตัวที่เกิดจาก การไม่พูดและศรัทธาความพอใจก็จะเกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่ามี ศีล8ข้อนี่เราก็เพิ่มเรื่องการไม่พูดเป็นข้อวัดปฏิบัติ ชั่วคราว โดยที่ เราไม่ถือว่าคนไม่พูดเก่งกว่าคนพูด หรือว่าควรจะดำเนินชีวิตในสังคมแบบไม่พูดเลยไม่ใช่อย่างนั้น แต่พอเราไม่พูดเลย จะได้ขอคิดเรื่องสัมมาวาจามิจฉาวาจาจะฝึกในการสำรวม คำพูดและ จะได้ เข้าใจ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างกายวาจากับใจ ความสัมพันธ์ระหว่างภายนอกภายใน ได้ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง ที่เราจะได้ ทีนี้พอเรา เข้ามาปฏิบัติธรรมทุกคน มันก็ต้องมี บางสิ่งบางอย่างติดตัวมาด้วย ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในกระเป๋า มันสิ่งที่อยู่ในจิตใจ อย่างเช่นเรื่องความ ขาดหวัง ความขาดหวังกับ สถานที่ความขาดหวังกับตัวเองนี่สำคัญ นะว่า บางทีก็มีความคิดเรื่องอยากจะได้อะไรบางอย่าง ทีนี้ ไม่ต้องไป ตัดสินตัวเอง เรื่องว่าไม่น่าไม่ควรอย่างนั้นอย่างนี้แต่สักแต่ว่ารับรู้รับทราบให้รู้เท่าทัน ว่า มาอยู่ที่นี่เอาอะไรมาด้วย เอาอะไรมาด้วยก็คือเรื่องความคิดความเห็นความต้องการความชอบความคาดหวังความอะไรก็แล้วแต่ พอเราสิ่งเหล่านี้ต้องมีผลต้องการต่อการปฏิบัติไม่มากก็น้อย ทั้งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการปฏิบัติเหมือนกัน ถ้าในวันแรกวันสองวันแรก ทุกคนก็ต้อง ใจเย็น สำคัญ ใจเย็นแต่อดทน คือ วันแรกสองวันแรกเนี่ย เรื่องความฟุ้งซ่านนะน้อยคนเหลือเกินที่ไม่ต้องเจอความฟุ้งซ่าน เพราะเป็นเรื่องธรรมดาจะเป็น แรงเฉื่อยของความคิด เป็นโมเมนตัมของความคิด ความคิดมันก็เหมือนกับน้ำตก มัน ปกติ มันตกตกแล้วมันก็ไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม เรามีความเพียรพยายาม ที่จะทวนกระแส นี่เราจะรู้ เราจะเข้าใจกระแส ไม่ใช่เพราะไหลตามกระแส เราต้องการจะศึกษาเรื่องกระแสก็ต้องทวนกระแส นั้นวันแรกสองวันแรกเราจะรู้สึก ทวนกระแสค่อนข้างจะมาก นั้นความคับข้องใจและความ รู้สึกว่ามันยากมันลำบากก็คงจะเกิดขึ้น บ้าง พออยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียนถึงจะมีการ ภาวนาบ้างมีการเจริญสติบ้าง พอมาอยู่ที่นี่ก็เป็นอีกระดับหนึ่ง นั้นเราต้องการจะสร้าง ความตื่นรู้ อย่างต่อเนื่องทุกอิริยาบถทุกเวลา ตั้งแต่ลืมตาตอนเช้าตีสามตีสี่จน กระทั่งหลับพักผ่อนตอน 3-4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นี่ก็คือสิ่งท้าทาย งั้นเรื่องความอยากเนี่ยก็พูดย้ำเลยว่าอยากทำเนี่ยไม่เป็นปัญหา อยากทำนั่นอยากทำนี่อยากลองนั่นอย่างนี้ไม่เป็นปัญหาแต่อยากได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้อยากได้ผลเร็ว อยากไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่อยากให้เป็นอย่างนี้ความอยากอย่างนี้เป็นตัณหา และก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วเราต้องกลั่นกรองแล้วก็ต้องค่อยๆฝึก ในการ จัดการกับแรงดลบันดาลใจตัวเอง ในแต่ละวาระในแต่ละเวลา พยายามระมัดระวังอย่าให้เป็นตัณหา และให้เป็นฉันทะ ถ้าเป็นฉันทะแล้วเนี่ยพร้อมที่จะได้กำไร จากประสบการณ์ ทุกอย่างเมื่อต้องการสงบนะถ้าต้องการสงบแล้วก็จะกลายเป็นตัณหา และเมื่อไม่สงบแล้ว ท้อแท้ บางทีก็ สงสารตัวเอง แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การปฏิบัติแต่มันอยู่ที่ว่าอยากได้อะไรสักอย่างแล้วไม่ได้สิ่งนั้น นี่เมื่อเรา พยายามจะตื่นรู้อยู่กับทุกลมหายใจ ตั้งใจอยู่ที่ความเพียร เมื่อเราผ่าน การปฏิบัติไปวันแรก เราไม่ได้มองที่ว่าได้สมาธิได้ความสงบมากน้อยแค่ไหน แต่ทบทวนความเพียร ความพยายาม ความจริงใจ ความอดทน ในวันที่ผ่านมา รู้สึกว่าอู้ได้เยอะเหมือนกัน น่าภูมิใจ นั้นผลของการปฏิบัติไม่มีใคร จะรับรองได้ แต่สิ่งที่เรารับรองได้ก็คือความจริงใจและความตั้งใจปฏิบัติการกระทำอันนี้เรารับรองได้ ในพระพุทธศาสนาของเราเรามีอริยสัจสี่ เป็นหัวใจเป็นหลักใหญ่ อริยสัจสี่เป็นคำสอนที่ พุทธศาสนาทุกนิกายยอมรับ นี่ในการทำหน้าที่ ต่ออริยสัจแต่ละข้อ พระองค์ก็ได้ตรัสไว้ว่า ต้อง รู้เท่าทัน เรียกว่า กำหนดรู้ อริยสัจคือทุกข์ต้องละอริยสัจคือตัณหา ต้องทำอริยสัจคือนิพพานให้แจ้งคือหมายถึงต้องเข้าถึง ที่สี่มรรค ต้องปฏิบัติต้องเจริญ นี่ในการรู้เท่าทัน ความทุกข์ นี่ก็คือรู้เท่าทันขันธ์ห้า คือในบทสวดมนต์ ว่าปัญจุปาทานะขันธทุกขัง ว่าโดยย่อ ขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ ดังนั้นการศึกษาการเรียนรู้การกำหนดรู้อริยสัจ คือทุกข์ คือการเรียนรู้ การศึกษา การรู้เท่าทัน ขันธ์ห้าคือกายกับใจ นั้นกาย กับใจ ที่ถูกยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นคือตัวทุกข์ ที่ในพระสูตรหนึ่ง พระองค์ก็ได้ตรัสถึงอริยสัจสี่ ว่าข้อแรกได้สำคัญที่สุดคือในขณะที่กำหนดรู้ความทุกข์ ในขณะนั้น ตัณหาก็ดับ ในขณะนั้นเราก็รู้แจ้งและเข้าถึง ข้อที่สาม ในขณะนั้น ในเวลานั้น อริยมรรคก็สมบูรณ์บริบูรณ์ นั้นสี่ข้อมารวมอยู่ในข้อแรกในการ กำหนดรู้ตัวทุกข์ สมัย นั้นสมัยพุทธกาล พระสงฆ์สมัยนั้นจะมีความกลัวข้อหนึ่งกลัวที่สุด กลัวว่าไปเจอคนศาสนาอื่น แล้วเขาถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร กลัวอธิบายผิดกลัวบาป ว่าอธิบายไม่ตรงตามที่พุทธเจ้าท่านเคยสอน ฉันจะมี หลายบทที่พระที่เคยเจอทีละทีหรือว่าคนศาสนาอื่นพวกพราหมณ์พวกอะไร ถามว่าพุทธเจ้าสอนอย่างไร ก็ตอบไปพอตอบไปแล้วเกิดสงสัยว่าใช่หรือไม่ เลยเดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าว่าเมื่อเดือนที่แล้วไปเจอพราหมณ์ พราหมณ์ก็ถามอย่างนี้ ข้าพระองค์ก็ตอบอย่างนี้เขาก็พูดอย่างนี้ แล้วพระพุทธองค์ก็จะตรัสว่า ถูกหรือไม่ถูกยังไง ทีนี้ มีสงสัยอยู่เหมือนกันพระบางรูปว่าถ้าสมมุติว่า ผู้ที่นับถือศาสนาอื่น หรือว่านักบวชในศาสนาอื่นเขาถามพวกข้าพระองค์ว่า คุณออกบวชเพื่ออะไร ปฏิบัติเพื่ออะไร เราควรจะตอบยังไง พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ว่าควรจะบอกว่ากำลังปฏิบัติเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้สงบเพื่อนั่นนี่เพื่อให้กำหนดรู้ทุกข์